มาครับ วันนี้อยู่ใน Build an Island part ที่ สาม แล้ว นะครับ ก็เข้ามาตอนนี้ก็ได้ทรัพยากรมาเพิ่มอีก จริงๆได้เยอะกว่านี้นะ อยู่ทางนี้ ซึ่งผมเข้ามาก่อนรอบหนึ่งละ อ่ะ แล้วก็อันนี้เข้ามารอบที่สอง เดี๋ยวมาเก็บเกี่ยว เอ่อ ผลผลิตเราก่อน บอกเลยว่าอันนี้ได้ค่อนข้างเยอะเลย รอบนี้เราจะได้เอาตังค์ไปอัปเกรด เอ่อ พวกอันนี้สักที แบบว่าอัพเยอะๆเลย เฮ้ย แล้วตอนนี้ก็ใกล้จะ Celestial Event พอดี มาครับ ไฮไลท์มันอยู่ที่สามต้นนี้ เราจะได้เป็น rainbow ไหม ต้นแรก อ่า ต้นแรกธรรมดา ต้นสอง ได้ต้นสองได้ทองว่ะ ต้นสามธรรมดา โอเค ฝั่งนี้มีเก็บได้อยู่ ได้ทองนะ แอปเปิล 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 มีแต่ทำไมได้แต่ธรรมดา ได้ทองแล้วหนึ่งอัน โอเค ไม่มี rainbow เลย ก่อนจะขายเดี๋ยวรอ Celestial Event ก่อน เจอละ ไป ต้นที่สี่ เรียบร้อย เอ้ย เดี๋ยวผมลืม ลืมปรับกราฟิกเลย โอเค แล้วก็มาไฮไลท์สำคัญตอนนี้ นี่เลย โอ้โห บอกเลยนะครับว่ารวยนะ รอบนี้ ก็ทำการ sell ทั้งหมดเลย ได้มา หกหมื่น หกหมื่น นี้เราจะอัพอะไรดี โอเคมา ตอนนี้เรามาอัปเกรดก่อนดีกว่า ตอนนี้ crafting speed ผมว่า น่าจะพอแล้ว เอ่อ ที่เราต้องการนะ น่าจะเป็นเกี่ยวกับทรัพยากร ผมจะอัพอันนี้ให้ถึงคูณสองได้ไหมวะ มันใช้ตังค์เยอะจัดเลยนะ เหลือ สองหมื่น แล้ว อ้าว max level แล้วได้แค่ หนึ่งจุดเจ็ด แล้วก็ อัพเป็นอันนี้ โอเค max level อีกหนึ่งอัน เหลือ สี่พัน เอง เอ่อ สี่พัน เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เอ่อ เราต้องใช้เป็น obsidian อันนี้ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ แมกมา สองร้อยห้าสิบ โอ้โห อันนี้มันก็ใช้ไม้เยอะเหมือนกันนะ เราจะอัพเมืองก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปดูข้างล่างนี้ก่อนว่ามีอะไร ข้างล่างนี้ใช้ร้อยหนึ่ง โอ้โห อันนี้นะครับ ใช้ ห้าพัน เลยเหรอ ตอนนี้ต้องฟาร์มแบบว่าค่อนข้างหนักเลย ว่าเราน่าจะต้องเริ่มอัปเกรดก่อนนะ แถวๆนี้ เพื่อที่จะหาเห็ดไปอัพขวานเราได้ เราจะได้ตัดไม้ได้เยอะขึ้น อันนี้อะไร obsidian เพิ่ม ผมว่าเห็ดมันก็น่าจะอยู่โซนๆแถวนี้แหละ ตอนนี้ทรัพยากรเริ่มจะไม่พอแล้ว ขนาดว่าออฟไลน์มา ได้มาเยอะแล้วนะ โอเค เดี๋ยวตัดไปเจออีกทีตอนมีทรัพยากร ตอนนี้ได้ เอ่อ แม็กไมค์มา ห้าร้อยห้าสิบละ น่าจะพอสำหรับ พี เอ็กซ์ แล้วก็ตรงนี้ด้วย บอกเลยว่าฟาร์มนานจัดเลย อันนี้ผมยังไม่ได้ออฟไลน์นะ ตอนแรกว่าจะออฟไลน์อยู่แหละแต่ว่าก็มานั่งฟาร์มมา เดี๋ยวเริ่มปลดตั้งแต่ตรงนี้เลย อันนี้ใช้เยอะมากเลยนะสามร้อย เอ่อ เอ้ย เห็ด เดี๋ยวต่อไปใช้เห็ดแล้ว แล้วเรายังไม่รู้เลยว่าเห็ดหาจากไหน ข้างบนหรือเปล่า อันนี้ใช้สองร้อยยี่สิบ เอ่อ ไม่มีเห็ด โอ้โห ขาดอันนี้สามร้อยเลยเว้ย ต้องหาอีกสามร้อยนะ อันนี้ เอาล่ะครับ หลังจากฟาร์มมาอย่างนานเลย และตอนนี้ทรัพยากรเราพอละ ซึ่งตรงเนี้ยมันใช้แบบเยอะมากเลยนะ ผมว่าตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเห็ดแล้วแหละ ถ้าไม่ใช่เห็ดก็ เฮ้ย นี่ไง เรียบร้อยเราได้เห็ดแล้ว นี่เราจะทำเสร็จได้ไหมเนี่ยวันนี้ เดี๋ยวต่อเติมตรงนี้ก่อน ห้า เอ้ย สามสิบ เริ่มเข้าเป็นโซนเห็ดละ อันนี้ก็คือเราสามารถเอาไปอัพขวานเราต่อได้นะ โอเค ก็งั้นเดี๋ยวเราไปดูโซนแบบว่าอัพของ เอ้ยเดี๋ยวเราเตรียมเห็ดก่อน เพราะว่าสักสี่ร้อยห้าร้อยไหม เอาไปอัพขวานเรา แล้วเราต้องเอาเห็ดเก้าสิบอันเพื่อมาทำเป็นแบบแผ่นได้แค่หกอันเอง <laughs> เหมือนจะนานอีกแล้วนะฮะนี้ คือช่วงแบบว่าหลังๆเนี่ย พอเริ่มเริ่มเข้าตรงแมกมาแล้วเนี่ยเหมือนจะว่า เราจะนั่งฟาร์มเองนี่มันจะนานเกินไปนะ คือน่าจะต้องเน้นแบบว่าปล่อยออฟไลน์ไปแล้วค่อยเข้ามาดูวันหลังอะไรแบบเนี้ย มันฟาร์มนานมากเราใช้ของเยอะนะ เดี๋ยวจะ craft อันนี้ไว้ด้วย ก็มา เดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเกรดเป็น pickaxe ก่อนแล้วกัน อัปเกรด pickaxe จัดไป นี่คือตันแล้วนะ เอ่อ ทำไมมันบวกสามเหมือนเดิมแล้ววะ อ่ะ บวกสี่อยู่ โอเค พวกแร่นี่บวกสี่แล้วใช่ไหมโอเค แต่หินบวกสาม ไม่รู้ทำไม ส่วนต่อไปก็คือ ขวานเรา นี่ใช้เห็ดสองร้อยแล้วก็เอ่อไม้แมกมาแบบว่าเป็นแผ่นสี่ร้อยนะครับ อัพไป ตันละ โอเค ตอนนี้ก็อุปกรณ์ทั้งหมดเราก็อัปเกรดเป็นเวลตันหมดแล้วนะ แล้วก็ส่วนข้างล่างนี้ ข้างล่าง เอ้ย มันมีนี่นี่หว่า ไอ้ที่มันใช้ไม้ห้าพัน ตรงไหนวะ ตรงนี้ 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 อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่ามันจะเป็นอะไร เพราะว่ามันใช้ไม้เยอะมากเลย โอเค เป็นทางต่อมา ก็ยังเป็น โอ้โห ใช้ cactus fiber อีกพันหนึ่งเลยเหรอ cactus fiber เดี๋ยวเรารอให้คนงานเรา จัดการไปก่อนนะ ฟึบ คืออะไรอะ What แล้วก็ต้องใช้เป็น เอ่อ mushroom plank ร้อยห้าสิบ ใช้เยอะจัดเลย อันนี้คืออะไร คือทางลงไปไหน เอาละ แล้วก็ตรงนี้ใช้สิบห้า ได้ที่ฟาร์มเห็ดเพิ่ม โอ้โห แล้วก็ใช้อีกเจ็ดสิบห้าเลยวะ โอ้โห ต่อไปนี่จะเป็น เอ่อ ขั้นเห็ด ตอนแรกผมนึกว่าคลิปนี้เราจะสามารถ แบบว่าจบทั้งเกาะได้แล้วนะ แต่เหมือนจะยังไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องมีต่ออีก part หนึ่ง ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะจบไหมนะ เพราะว่า มันฟาร์มเยอะนะ เออ แล้วก็แต่ว่าผมคิดว่ามัน ก็น่าจะเป็นเห็ดนี่แหละ น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้ว เพราะว่าอุปกรณ์เราก็ยังไม่มีให้อัปเกรดเพิ่มแล้ว ก็เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ